สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มาเสริมงานลูกรังครับนี่ ลูกรังในชุมชน เจ้าสายฟ้าประตูเขียว ก็ลงได้สามเที่ยวแล้วครับนี่ ลูกรัง ในชุมชน ก็ห่างหายกันไป 3 วันครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็นี่ฟังเสียงดู สำเนียงเสียง เย้ แหบๆ ป่วยครับ ไม่สบาย ก็หยุดไป 3 วัน อาการดีขึ้นก็กลับมาคืนแล้วครับ ก็มาปรับเกรดลูกรัง ตรงนี้ครับนี่ ปรับเกรดลูกรัง โอ้ เขากล้าขึ้นไปได้ไงเนี่ย เนี่ยครับ กล้าขึ้นไปได้ไง โอ้ ข้างบนสูงๆ นู่น กี่เมตรตรงนี้นี่ โอ้ เสานี่ โอ้ ขนาดมองขึ้นไปยังหน้ามืดเลยครับ เขากล้าขึ้นไปได้ไงเนี่ย เกรดเดอร์ 140 H นี่ เดี๋ยวเปิดดูน้ำก่อน ไอดอลทั้งนั้น ยูทูบเบอร์ระดับ กล้าขึ้นไปได้ไง หรั่งเกรดเดอร์มองขึ้นไปหน้ามืดเลยครับเนี่ย คนอยู่ข้างบนนั้นครับเนี่ย โอ้ นี่ข้างบน อาชีพสูงแล้วนี่ ไม่ตกต่ำ โอ้กี่เม็ดนี่50 เมตรอยู่ไหมนี่ ฮะเทลูกรังเสร็จเราก็มา ปรับเกรดครับนี่ โอ้ ก้อนใหญ่ๆหลายแท้ ก็สั้นๆครับตัวนี้40 เมตร โอ้ จากที่เรา หยุดพัก รักษาร่างกาย <laughs> ไม่สบาย3 วัน ทรมานจริงครับ เสียงยังไม่มาแล้วครับเสียงแหบๆเลย ยังเป็นแหบมหาเสน่ห์อยู่ เสียงยังแหบๆอยู่เลย เกือบได้กลับบ้านเก่าแล้วครับ <laughs> เป็นหนักจริงๆเลย2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ลุกไม่ขึ้นเลยครับนอนอย่างเดียวเลย ถนนลูกรัง ในชุมชน จริงๆเราทำเสร็จไปแล้วแหละครับ <laughs> เสร็จหรือไม่เสร็จดีเนาะ ก็ส่งงานไปเรียบร้อย ช่างมาตรวจรับอ้าวระยะ ไม่ได้ครับความยาวหาย ก็ให้ทีมงานมาวัดความยาว วัดความยาวหายไป40 เมตร <laughs> หายไป40 เมตร เลยได้มา ทำเพิ่มอีกครับ40 เมตร โอ้รถบดยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอให้รถบดมาเหยียบก้อนใหญ่ๆให้ก่อนครับนี่ แล้วก็ตีก้อนใหญ่ๆไว้ข้างๆให้รถบดมาเหยียบให้ก่อน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ <laughs> หรั่งเกรดเดอร์ก็ เป็นเพิ่งหาย ยังไม่หายดีเลยครับ เสียงยังไม่มาเลย โอ้ก้อนใหญ่เยอะครับเดี๋ยวรอรถบดมาเหยียบก้อนใหญ่ๆให้แตกก่อนครับ เดี๋ยวต้องจอดรอตรงนี้แหละ น่าจะ พากันรับประทานอาหารกลางวันอยู่ เอารถบดก็มาแล้วครับเนี่ย วันนี้เราทำงานกันอยู่3 คน <laughs> ทีมงานเราอยู่กัน3 คน อีกชุดหนึ่งเขาก็ไปกัดถนนอยู่ อีก ที่หนึ่งครับ ชุดเราก็อยู่3 คนแค่นี้แหละ ก็ให้เหยียบก้อนใหญ่ๆให้แตกก่อน โอ้ กิ่งมะขาม <laughs> อ๋อ กระจกเด้อหัวหน้ากระจกเด้อ หลังคาหลังคา โอ้ อะไรจะแคบอย่างนี้ โอ้ มีตากล้องด้วย <laughs> ครับ ก็ดึงก้อนใหญ่ๆ มาให้รถบดเหยียบให้แตกก่อนครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ให้รถบดบดอีกนิดหน่อยก็พอแล้วครับ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย 40 เมตร <laughs> ทีมงานวัดระยะยังไงขาด 40 เมตรครับ ต้องมาเพิ่มเติมให้เขาครับ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ